Occupation Occupation มัดซีนาบอนมัดซีนาบอน สวัสดีค่ะทุกท่านคะพบกับครูมัดซีนะคะ ในนามของมัดซีนาบอนนะคะ ซึ่ง หลายวันแล้วนะคะไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ ครูมัดซีก็อยากจะเล่าถึงความเป็นมาของตัวเองตั้งแต่เกิดนะคะ เพื่อที่จะ รุ่นลูกหลานจะได้ฟังกันนะคะ ว่ามีคุณย่าคุณทวดมัดซีความเป็นมาเป็นอย่างไรนะคะ เด็กหญิงมัดซีสุดใจนะคะ เกิดเมื่อพ.ศ. 2506 นะคะ ที่ตำบลทุ่งสงอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ คุณแม่เล่าให้ฟังว่า ในตอนนั้นนะคะเป็นฤดูฝนและก็เป็นฤดูทำนานะคะ แม่ก็ไปทำนาตั้งแต่เช้านะคะ แต่พอไปถึงนายังไม่ได้ดำนาเลยนะคะ ประมาณ 7:30 น.นะคะ แม่ก็ปวดท้อง แล้วก็รีบกลับบ้านนะคะ รีบกลับบ้านเพื่อที่จะมาตอนแรกก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะคลอดนะคะ เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยก็คือทุกอย่างต้องเป็นไปตามธรรมชาติหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วพอเดินกลับมาบ้านก็แม่บอกว่ามีน้ำออกมานะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อซึ่ง มีลูกหลายคนแล้วนะคะคุณมัสเซียเป็นคนที่6แล้ว เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของคุณพ่อก็จะรู้ว่าถ้าอาการแบบนี้ก็คือต้องคลอดแน่ๆเลย ก็ไปตามหมอตำเยมานะคะ หมอตำเยสมัยนั้นชื่อว่ายายเขียดนะคะก็แม่ก็ เลี้ยงดูคุณมัสซีมาในตามแบบฉบับของคนโบราณนะคะ ก็คือสมัยก่อนก็จะมีการอยู่ไฟนะคะ ในการอยู่ไฟก็คือคุณพ่อก็จะก่อกองไฟให้คุณแม่นะคะ แล้วก็ คุณแม่ก็จะนั่งหันหลังให้กับกองไฟนะคะ แล้ว ความร้อนก็จะเข้ามาที่ตัวเหมือนกันอบซาวน่าสมัยนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ เราจะมีก้อนหินก้อน ใหญ่ๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ไปใส่ในกองไฟ เพื่อที่จะก้อนหินนั้นร้อน พอก้อนหินร้อนก็เอามาห่อผ้านะคะห่อผ้าหนาๆแล้วก็มาวางไว้ที่ท้องของคุณแม่นะคะ การเอาก้อนหินร้อนๆมาประคบที่หน้าท้องก็เป็นการที่จะทำให้ มดลูกของ คนหลังคลอดนะคะเข้าอู่เร็วขึ้น ร่างกายแข็งแรงขึ้น และก็น้ำนมไหลดีนะคะ ก็จะใช้ชีวิตแบบนั้นครูมัสซีก็ ดื่มนมแม่มาตั้งแต่เล็กๆนะคะ เพราะสมัยก่อนนี่ก็คือเราจะไม่มีนมสัตว์มาเลี้ยงลูกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลี้ยงด้วยน้ำนมแม่จนกระทั่งว่า เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้ว ทีนี้ชื่อมัดซีเหรอคะได้มาอย่างไรชนบทเวลาจะมีเหตุการณ์อะไรที่บ้านก็จะมีการ เคาะกะลอนะคะเคาะกะลอเพื่อที่จะให้ คนในหมู่บ้านรู้ว่าบ้านนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะบ้านห่างออกไปได้ยินเสียงก็รู้ว่าโอเคในตอนเนี้ยน้องสาวคงจะคลอดลูกแล้วนะคะก็เลยวิ่งมาแล้วก็บอกว่าถามว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะก็ว่าเป็นผู้หญิงถ้างั้นถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้ชื่อมัดซีก็แล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นชื่อมัดซีนะคะที่เขียนด้วยมอม้าไม้หันอากาศดอเด็กโซโซสระอีนะคะก็เป็นชื่อที่คุณลุงพี่ชายของแม่เป็นคนตั้งให้ค่ะนี่คือชื่อมัดซีนะคะแล้วก็นามสกุลสุดใจค่ะ ทุกคนคะรู้จักกะลอไหมคะกะลอนี่เขาไว้ ตีเมื่อบ้านใดบ้านหนึ่งเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ พอเวลาเราตีกะลอนี่เสียงก็จะดังไปทั่วเลยนะคะทำให้คนในหมู่บ้านจะทราบว่าบ้านนั้นน่ะมีเรื่องราวเกิดขึ้นแล้วต้องมาดูกันนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่บ้านหลังนั้นนะคะกะลอก็คือทำด้วยทำจากลำไม้ไผ่นะคะแล้วก็มาตัดความยาวประมาณศอกหนึ่งแล้วก็เจาะรูตรงกลางนะคะแล้วใช้ไม้ตีก็จะเสียงดังก้อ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 งฟังเพลงกะลอกันนะคะ กะลอนั้นดีดีดี ตีก็ดังดังดัง คุณมีกะลอหรือยังถ้ายังไม่มีไม่ได้ตีกะลอ ตีกะลอ แท้จริงนั้นหนอก็คือตีเกราะอย่ามัวรีรอ ได้ยินเสียงกะลอให้รีบมาไวไว นะคะ ตอนต่อไปนะคะครูมัดซีก็จะมาเล่าถึงวิถีชีวิตของเด็กหญิงมัดซีซึ่งเป็นเด็กบ้านนอกนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างมาฟังกันนะคะ